คนราศีพิจิกค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่5ใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ 4ดาบค่ะ ใบที่3ค่ะ 5เหรียญค่ะ ใบที่4ค่ะ 9ไม้เท้าค่ะ ใบที่5ค่ะ 9ดาบค่ะ คนราศีพฤศจิกนะคะ ต้องบอกว่าบางคนนะคะจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะไปลงทุน หรือเสี่ยงโชคนะคะ แล้วก็ได้กลับมานะคะ แต่ใครนะคะที่ กำลังคิดที่จะทำอะไรสักอย่างนะคะ หรือว่า ลงทุนอะไรสักอย่างนะคะ ให้รอไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำนะคะ เพราะว่ามันยังมีอะไรที่มันยังไม่แน่นอนค่ะ ช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ ก็จะมี รายจ่ายนะคะ ที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้แพลนนะคะทำให้คุณอาจจะมีการเสียเงินนะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเยอะซะด้วยนะคะ แต่ในเรื่องของการงานนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีงานที่ค่อนข้างเยอะนะคะ หรืออาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่ายากนะคะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยทำให้คุณรู้สึกท้อนะคะ ทำให้คุณเกิดความเครียดนะคะทำให้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเรื่องของการปวดศีรษะปวดตานะคะ หรืออาจจะนอนไม่หลับนะคะ ก็ขอแนะนำเคล็ดนิดนึงนะคะ นอกเหนือจากการที่จะต้องปล่อยวางในเรื่องของการงานแล้วนะคะ ก็ลองไปทำวิธีการนี้ดูค่ะ ก็ลองไปบริจาคเลือดกันดูนะคะ หรือว่าบริจาคให้กับคนที่พิการทางสายตาดูนะคะ ก็ อาจจะช่วยในเรื่องของการแก้เคล็ดตรงนี้ได้ค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีพฤศจิกคนนะคะโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ